รายการพลิกยัวดวงนี้ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบการดูดวงเป็นอย่างมาก เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมทุกท่านควรฟังคำแนะนำต่อไปนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลักในลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพลิกยูดวงนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงเกี่ยวกับดวงความรักของคุณประจำเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปี หกสี่ ค่ะ เรามาดูกันซิว่าวันนี้นกแก้วมีน้องๆกองไหนบ้างมาให้เลือก กองแรกนะคะเป็นไพ่น้องกระตุยนะคะ ก็จะเป็นลูกกระต่ายนะคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะคะ อันที่สองคือน้องอลิสค่ะ ก็จะเป็นรูป Alice in Wonderland แล้วก็กองที่สามคือบังงะทาโร่นะคะน้องบังงะก็จะมีความน่ารักนะคะมีเสน่ห์ในตัวเนาะอารมณ์เหมือนไพ่การ์ตูนญี่ปุ่นเลย แล้วก็อันสุดท้ายคือน้องเมะค่ะ ถ้าใครดู อี พี ที่แล้วก็คือเขาคือ Japanese Anime Taro นะคะนกแก้วก็ตั้งชื่อให้เขาว่าน้องเมะนั่นเองเป็นไพ่ใหม่ค่ะ ใหม่แกะกล่องเลยซึ่งนกแก้วเพิ่งจะสอยมาอีกแล้วนะคะเออก็จะมีความน่ารักเนาะข้างหลังก็จะเป็นรูปสีน้ำเงินนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเลือกไพ่ที่ตัวเองถูกชะตาที่สุดมาหนึ่งกอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มต้นดูกันค่ะ ว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นดูดวงความรักของคนที่มีแฟนกันก่อนนะคะ ว่าดวงความรักของคุณเป็นยังไง สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ ชีวิตของคุณโดยรวมกับคู่ของคุณในช่วงนี้นั้น ก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างราบรื่นและราบเรียบค่ะ แต่ว่าให้ระวังความงองแงงของตัวเองนะคะ แฟนเราเนี่ยอาจจะทำงานค่อนข้างบ่อยแล้วมีเวลาให้เราน้อยลงนะคะ แต่ความรักเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างปกติดีทั้งคู่เลย แต่เราอาจจะมีความงองแงงและก็มีความเป็นเด็กมากขึ้น จนทำให้แฟนเราอ่ะรู้สึกหงุดหงิดได้นะคะ ถ้าหนักสุดก็ใช้คำว่ารำคาญได้เลย ตัวเราเนี่ยอาจจะต้องเข้าอกเข้าใจแฟนให้มากขึ้นกว่านี้ว่าเขาไปทำงาน อาจจะมีความหวาดระแวงในเรื่องของกลัวนอกใจกลัวมีคนอื่น เพราะว่าเขาอาจจะไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีคนให้ความสนใจเขาเนี่ยเข้ามามากๆเลยค่ะ ก็แบบมีสาวๆสวยๆหรือมีหนุ่มๆหล่อๆเข้ามาทับทามเข้ามาก็แบบแชทมาคุยลับหลังแบบนอกเหนือจากงานชวนแฟนเราเนี่ยไปทานข้าวนอกประเด็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกหึงหวง แล้วก็มีความงองแงงมากเกินไปนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ความสัมพันธ์ก็คือถือว่ายังดีอยู่ค่ะ ดวงความรักของคนโสดในช่วงนี้นะคะ ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มีโอกาสที่จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะคะ แต่ตัวเราเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัวของคนที่เข้ามายังไม่เหมาะสมกับเราสักเท่าไหร่ หรืออาจจะรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ใช่ ส่วนตัวเราเนี่ยก็ไม่ได้รีบร้อนกับความรักครั้งใหม่ด้วย ถ้าเกิดเราเจอใครที่เข้ามาแบบลุกเกินไป หรือพูดเหมือนบอกรักเราบ่อย เหมือนจะจริงจังเรามากๆ เราอาจจะรู้สึกแบบตั้งท่าไว้ก่อนว่ามันใช่หรอ มาจีบแล้วก็บอกรักเลยไวไปไหมนั่นนี่นู่นนะคะ และก็บางคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกยังจมปลักกับรักครั้งเก่า ยัง move on ไม่ได้ด้วยเลยชอบเอาเกณฑ์เก่าๆ เกณฑ์มาตรฐานเก่าๆนะคะ มาตัดสินคนที่เข้ามาใหม่ว่าทำแบบเนี้ยเหมือนแฟนเก่าเรามาจีบเลยอะก็ทำตัวแบบนี้แหละ คนใหม่ที่มาจีบเราก็ทรงเดิมอะทรงคล้ายๆกัน เราก็เลยมาแบบ หรือว่าพอคบกันแล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็เลิกกันเหมือนแฟนเก่านั่นนี่นู่นเราก็เริ่มเอาเหตุผลเก่าๆ เอาภาพจำกับคนเก่าๆมาตัดสินเขาแล้วนะคะคำแนะนำก็คือว่าอยากให้ลองเปิดใจนิดนึง แล้วก็อย่าเอาภาพจำเก่าๆเนี่ยมาตัดสินคนใหม่ โดยที่เรานั้นไม่ได้รู้จักเขาดีมากพอ หรือว่ายังไม่ได้รู้จักเนื้อในของเขามากพอนะคะ ว่าเขาเน่ะเป็นคนยังไง บางทีคนที่เข้ามาใหม่อาจจะดีจริง ๆ ก็ได้ อยากให้ทำความรู้จักกันสักเดือนสองเดือนก่อนนะคะ ไม่ใช่วันสองวันก็ตัดสินเขาไปแล้วว่าเขาเป็นคนไม่ดี หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจเหมือนที่คนเก่าหักอกเราอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนโสดที่มีคนคุยอยู่นะคะ ความสัมพันธ์คุณกับคนที่คุยอยู่เนี่ยยังไม่ได้มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะตัวของคนที่คุณคุยอยู่นั้นเขายังคุยกับคนอื่นอยู่ และก็ยังมีความสุขกับการพูดคุยกับคนอื่น หรือหลั่นล้ากับคนอื่นๆอยู่นะคะ เขายังมีความคิดที่อยากจะหลบซ่อนคุณหรือว่าซ่อนคุณจากคนอื่นอยู่ และให้ระมัดระวังว่าเขาอาจจะมีเจ้าของที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆก็ได้นะคะ แล้วก็คุณอาจจะเป็นชู้ไม่รู้ตัว นะคะ มีเกณฑ์ที่จะถูกหลอกจากคนที่คุณคุยอยู่ หรือว่า คนที่คุณคบอยู่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วก็ตัดอกตัดใจให้ไวที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าเอาใจลงไปเล่น บางคนอาจจะชอบความสัมพันธ์แบบแอบแซบได้นะคะ ถ้าเกิดแอบแซบถามว่าผิดไหม มันก็ไม่ผิดนะ ถือว่าวินวินทั้งคู่นะคะ เพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้อยากเปิดเผยตัวเขาเองก็ไม่ได้ต้องการจะเปิดเผยตัวคุณด้วย มันก็จะวินวินทั้งคู่ แล้วก็มอบความสุขให้กันและกันได้ ไปด้วยกันได้นะคะ เขาเรียกว่าศีลเสมอกันนะเนาะ แต่ถ้ามองในอีกมุมนึงว่าถ้าคุณต้องการความชัดเจนกับคนคนนี้ก็อย่าคาดหวังค่ะ จะดีที่สุด และกองสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่ยังรอคนเก่าหรือว่ายังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ มีแนวโน้มว่าตัวเขาเองในช่วงนี้ก็คิดถึงคุณเหมือนกันค่ะ แต่การกลับมาหรือการกลับมาคบกันเนี่ยอาจจะยังไม่มีเกณฑ์เท่าที่ควรนะคะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอะไปเจอปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดได้คุยหรือว่าได้ปรึกษาปัญหานี้กับคุณ อาจจะได้ทางออกที่ดีก็ได้นะคะ แต่เขาก็กลัวว่าถ้าเกิดเขาทักมาขอคำปรึกษากับคุณหรือเข้ามาคุยกับคุณเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือสุดท้ายก็จะจบด้วยการเป็นลิ้นกับฟันกัน หรือว่าสาดโคลนใส่กันซะมากกว่า เขาก็จะคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีความคิดถึงให้แก่กัน แต่ก็ไม่ได้มีไพ่ไหนที่แปลว่าจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะคะ ให้เรารู้สึกดีใจเล่นๆเนาะว่าเขาคิดถึงเรา แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่าคิดถึงทำไมอะไรอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งซีเรียสอะไรมากมายเนาะก็ให้ดูดวงเป็นแนวทางเท่านั้นเองค่ะ ความรักสำหรับคนที่มีแฟนนะคะ หรือว่ามีคู่อยู่แล้วนะ ความรักของคุณในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะ มีเรื่องให้เครียดนะ ให้ระวังว่าแฟนของเราเนี่ยอาจจะมีข้อความหรือว่ามีข่าวสารที่อยากจะคุยกับเรา แต่เหมือนตัวเรานั้นน่ะจะค่อนข้างควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยอยู่ หรือว่าตัวเรานั้นน่ะมัวแต่สนใจอย่างอื่นทำแต่งานหรือว่ามีภารกิจอย่างอื่นให้สนอกสนใจจนเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะรับฟังแฟน หรือว่าเวลาคุยกันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่าย จนทำให้แฟนเราเนี่ยรู้สึกเครียดไปด้วยว่ามีแฟนเหมือนไม่มี ตัวแฟนของเราก็จะมีความรู้สึกแบบอาจจะมองหาคนอื่น เอามาคุยเอามาคอยระบายนะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะทำให้มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาอาจจะไประบายกับเพื่อนกับแม่กับเพื่อนเธออย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะได้รับคำแนะนำหรือคำยุยง บอกว่าถ้าเครียดก็ให้เลิกนั่นนี่นู่นไป อาจจะได้รับเอฟเฟกต์ของคำแนะนำไปในทิศทางที่ลบ แล้วก็ทำให้เขาเครียดมากกว่าเดิมนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แย่ถึงขั้นจะแตกหัก แต่มันอาจจะแย่เพราะว่าตัวเราเนี่ยบริหารไม่เป็น หรือว่าไม่ค่อยเปิดใจคุยกัน หรือเปิดใจที่จะแก้ปัญหากันจริง ๆ มันเหมือนกับว่าเราคุยกันหรือว่าอยากจะแก้ปัญหาแต่มันเหมือนไม่ถูกจุดกันอะจุดที่เราควรจะแก้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราคุยกันอะมันเหมือนมีต่างคนต่างมีเรื่องราวในใจกัน แต่ไม่พูดเปิดเผยกัน เลยจะทำให้มีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างสูง แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะแยกกันอยู่หรือว่าห่างกันสักพักค่ะ สำหรับคนที่โสดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่จะมีคนเข้ามา แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะมีโอกาสสูงที่จะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และให้ระวังว่าเราจะไปเป็นมือที่สามของใครไม่รู้ตัว เราอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่มาในรูปแบบ friend with benefit เท่านั้นเองนะคะ อาจจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจงาน และความสัมพันธ์อาจจะเกินเลยถึงขั้นเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันทางกาย หรือว่าเรื่องบนเตียงเกิดขึ้น แต่การคบหากันหรือการเดินทางไปข้างหน้าด้วยกัน หรืออาจตกลงปรงใจว่าเราจะคบเราจะคุยหรือเราจะเป็นแฟนกันไหมเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะมันจะมีความลำบากใจเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างแรกก็อาจจะเป็นเรื่องของบางคนอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว บางคนอาจจะยังไม่พร้อมอะไรทั้งนั้น แล้วก็ความสัมพันธ์มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักโดยตรง มันจึงทำให้การที่เราจะสละโสดได้นั้นค่อนข้างยากพอสมควรค่ะในสองเดือนนี้นะ สำหรับคนที่มีคนคบคนคุยอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ในการที่จะพัฒนาในการเป็นแฟนกันนั้นค่อนข้างยากพอสมควรเลยค่ะ เพราะมีโอกาสสูงที่คุณกำลังถูกหลอก หรือต่างคนต่างเจ็บกับความรักเก่าจนทำให้ทั้งคุณและคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับกันและกันนะคะ คือมีความสุขและความสบายใจที่จะคบหากันแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้พร้อมที่จะคบหากันเพื่อเป็นแฟนกันจริงๆคุยกันน้อย คุยกันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็นัดเจอกันเรื่องอย่างว่าซะมากกว่า มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความสุขทางใจความสุขทางกายแบบหนึ่งนะคะความคิดของเขาที่มีต่อคุณเองเนี่ยก็เขาก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยก็เหมือนยังไม่เปิดใจด้วยส่วนตัวเขาเองก็ไม่เปิดใจด้วยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังที่จะมาหลอกเราอะไรขนาดนั้นเพราะเขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาเป็นคนยังไงแต่ตัวเราเนี่ยก็อาจจะมีความหวังเล็กๆนะคะมีความหวังว่าอาจจะมีการคุยกันถึงความชัดเจนได้อาจจะมีการคุยกันเพื่อมันมันไปข้างหน้าได้แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ค่ะอันนี้พูดตรงๆนะจากหน้าไพ่เลยว่าความจริงคือมันไม่ได้ก็คือมันเจ็บมากถึงว่าอยู่กับเราหรือว่าเราอยู่กับเขาแล้วมันเกิดความสบายใจแก่กันและกันแต่ความสัมพันธ์ที่มันจะไปข้างหน้าจริงๆอ่ะมันเหมือนแบบทั้งคู่คือพูดไม่ออกมันไปไม่ได้เพราะว่าทั้งคุณและเขาก็ให้คำตอบไม่ได้ว่าตัวเองพร้อมสำหรับการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่เรียกว่าการมีแฟนจริงๆหรือเปล่า ค่ะสำหรับคนที่กำลังคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะอยากรู้เรื่องราวช่วงนี้เขาเป็นยังไงบอกเลยว่าเขานะ่ะมีความคิดถึงให้กับคุณนะคะเขามีความรู้สึกที่อยากจะ กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งกลับมาเจอกับคุณอีกครั้งเขามีความรู้สึกว่าไม่มีใครดูแลเขาได้ดีเท่าคุณนะคะเขาคิดถึงเงินในกระเป๋าของคุณค่ะเขาคิดถึงมากเลยเขารู้สึกลำบากมากหรือว่าคิดถึงสิ่งประโยชน์ต่างๆที่คุณทำให้เขาประโยชน์อันใดก็ตามที่เขาเนี่ยไม่เคยได้รับจากใครคนอื่นหรือคนอื่นไม่สามารถให้เขาได้มากเท่าคุณที่จะให้เขาก็อยากที่จะกลับมาหาคุณค่ะแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะได้รับการติดต่อในเร็วๆนี้นะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาดูดวงความรักของคนที่เลือกกองน้องมังงะกันนะคะว่าดวงความรักของคุณช่วงสองเดือนนี้เป็นยังไงความรักระหว่างคุณกับแฟนของคุณนะคะให้ระมัดระวังนะคะว่าจะมีบุคคลเก่าๆที่เคยสร้างความร้าวฉานให้กับคุณกับแฟนของคุณเนี่ยเข้ามาพัวพันทำให้ความสัมพันธ์เกิดมีรอยรั่วความแตกแยกหรือว่าการทะเลาะวิวาทกันนะคะและก็ตัวเราเนี่ยอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้จากความหัวร้อนได้ง่ายแล้วก็เป็นคนที่ดันทุรังมุทะลุที่จะเอาชนะให้ได้แล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องอะไรเข้ามาเราก็จะต้องแบบแก้ไขปัญหาให้สำเร็จเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ของเรากับแฟนของเราเนี่ยเดินทางไปข้างหน้าได้แบบสะดวกแล้วก็ได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะคะไม่ชอบให้ปัญหาคาราคาซังซึ่งข้อดีก็คือว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องราวแบบนี้ได้ในท่วงทันทีที่มันเกิดขึ้นค่ะและตัวแฟนของคุณเนี่ยอาจจะมีความแบบน้อมแนมหน่อยซึ่งเวลามีปัญหาอะไรก็อาจจะคล้ายๆลูกแหง่ซึ่งไม่ค่อยทำอะไรออกหน้าออกตาส่วนใหญ่จะให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องออกหน้าออกตาในการแก้ปัญหาส่วนตัวเขาก็เหมือนจะแบบมาปรึกษาหรือมาบอกเล่าเหมือนมีปากไว้พูดแต่ไม่ได้มีปากไว้ปกป้องหรือว่าพูดแก้ต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเขามองว่าเราเนี่ยมีความเป็นผู้นำมากกว่าเขาแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวมีการวางแผนหรือว่ามีการไตร่ตรองเรื่องของคำพูดได้ดีกว่าเขาเวลาเขามีความสับสนอะไรอ่ะเขาเลยอยากจะพึ่งพาเราซะมากกว่าแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับทรัพย์จากแฟนของคุณนะคะแฟนของคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีของขวัญอะไรต่างๆนะมาให้คุณด้วยในช่วงสองเดือนนี้นะ สำหรับคนที่โสดอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีโอกาสสูงนะคะ ที่ยังจะโสดต่อไป ถึงจะมีคนให้ความสนใจคุณ แต่คุณนั้นก็อาจจะไม่ได้สนใจเขา และคนที่คุณให้ความสนใจอยู่นั้น มีโอกาสสูงที่ต่อให้คุณไปบอกรักเขาก็จะได้กินแห้วค่ะ เพราะว่าตัวเขานั้นก็ไม่ได้มีใจให้กับคุณ แล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับคุณด้วย ถึงแม้ว่าคุณอาจจะขอโอกาสในการพูดคุยทำความรู้จักหรือว่าขอคบกับเขาก็ตามนะคะ มันเหมือนว่าเวลาคุณทำอะไรดีๆให้กับเขาหรือพยายามที่จะจีบเขาโดยการทำเรื่องราวหรือซื้อของขวัญให้เขานั่นนู่นนี่ มันเหมือนกับการทำทานซะมากกว่าค่ะ ไม่ว่าคุณจะให้เท่าไหร่ไม่ได้แปลว่าคุณจะได้รับความรักคืนมานะคะ มันเหมือนกับคุณได้เพื่อนเพิ่มแต่ไม่ได้แฟนค่ะ ต่อไปดวงความรักของคนโสดที่มีคนคุยอยู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มีโอกาสสูงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความราบรื่นนะคะ แต่ว่าตัวเราเนี่ยอาจจะรู้สึกอึดอัด แล้วก็ได้รับแรงกดดันจากตัวของคนที่เราคุยอยู่ ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากชัดเจนกับเรา หรืออยากจะมีเราเนี่ยไว้ครอบครองเพียงคนเดียว แต่ว่าตัวเราเนี่ยอาจจะยังไม่มั่นใจ เพราะตัวเราอาจจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้คุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า จะมาขอคบกับเราแบบจริงจัง แต่ยังซ่อนกับใครอยู่หรือเปล่า ตัดทิ้งหมดทุกคนหรือเปล่า นั่นนี่นู่นนะคะ ซึ่งต้องคุยกันดีๆนะคะ ต้องคุยกันตรงๆ เพราะตัวของคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาชอบคุณขึ้นมาจริงๆ และเขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณจริงๆ ในรูปแบบที่เรียกว่าแฟนจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยก็มีเคมีเข้ากันได้หลายๆอย่าง และตัวเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่น่ารักคนนึง เป็นคนที่เก่งกาจคนนึง แม้ว่าตัวของคุณเองเนี่ยจะไม่ใช่คนที่โรแมนติกอะไรมากมาย แต่ก็เป็นคนที่ใช้ได้ในหลายๆเรื่องที่เขารู้จักคุณมาค่ะ สำหรับคนที่คิดถึงแฟนเก่าอยู่นะคะ และอยากรู้ข่าวๆว่าแฟนเก่าของคุณเป็นยังไง คิดถึงคุณไหมนั่นนี่นู่น บอกเลยว่าแฟนเก่าของคุณไม่ค่อยคิดถึงคนหรอกค่ะ แต่เขาเนี่ยยังมีการมาแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาอยากรู้เรื่องราวว่าตัวคุณเป็นยังไงสบายดีไหม แต่ลึกๆแล้วเขาแอบอิจฉาคุณด้วยซ้ำ เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ตั้งแต่เลิกกับเขาไปดูมีความสุขขึ้น ดูมีสุขหน้าตาผิวพรรณดีขึ้น สวยหล่อขึ้นนะคะ ส่วนตัวเขาเองอ่ะยังเจ็บช้ำน้ำใจยังจมอยู่กับความเศร้า คิดถึงแต่อดีตที่หวนกลับคืนมาไม่ได้ มีความรู้สึกว่าทำไมคนที่ยังเจ็บนะยังเป็นเขาคนเดียว แต่ทำไมตัวคุณยังแฮปปี้หลั่นล้าไปข้างหน้าได้ดีประมาณนี้ค่ะ ค่ะ สุดท้ายแล้วก็มาดูกองน้องเมะกันนะคะ ว่าคนที่เลือกกองน้องเมะนั้นดวงความรักของคุณภายในสองเดือนนี้จะเป็นยังไงสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ดวงความรักระหว่างคุณกับแฟนของคุณนั้นเนี่ยอาจจะมีความน่าเบื่อ ให้แก่กันและกันนะคะ ความสัมพันธ์มันไปอย่างราบรื่นและราบเรียบก็จริงแต่มันจะมีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยที่ตัวแฟนของคุณเนี่ยอาจจะยุ่งเรื่องของครอบครัว หรืออาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการทำงาน หรือว่าต้องวิ่งระหว่างงานแล้วก็เกี่ยวกับครอบครัวของเขานะคะ คนที่บ้านของเขาวิ่งวุ่นไปตลอดทั้งสองเดือนนี้เลย อาจจะทำให้มีเวลาให้กับคุณน้อยลง แล้วก็ปัญหาที่คาราคาซังกันที่มีมาก่อนหน้านี้ อาจจะทำให้ไม่ได้รับการแก้ไขที่ดีอย่างที่ควร จนทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไปต่อได้หรือเปล่า มีการคิดแล้วก็วิเคราะห์ว่า ความสัมพันธ์น่ะถ้าอดทนรอเพื่อที่จะไปข้างหน้ามันจะเป็นไปได้ไหม มันควรจะตัดขาดกันเลยดีไหม หรือควรจะเลิกกันเลยดีไหม ถ้าบอกเลิกไปมันจะโอเคกว่าไหม ซึ่งคำถามที่อยู่ในใจของคุณนั้น ตัวของแฟนของคุณเองก็ตอบไม่ได้ ถามว่าเขายังรักคุณไหม เขาเองก็ยังรักคุณค่ะ แต่ว่าตัวเขาอ่ะก็รู้ตัวนะว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาจึงอยากให้คุณอดทนรอ แต่ตัวคุณเนี่ยบางครั้งก็น้อยใจนะ เหมือนแบบว่า หรือว่าแฟนเราอยากจะเลิกกับเราแล้ววะ หรือว่าที่เขาไม่ค่อย take care สนใจเราเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้เราคิดนานาจิตตังไปต่างๆนานาเนี่ย เพราะเขาอยากเลิกจริงๆหรือเปล่า นั่นนี่นู่นนะคะ จนทำให้เราแบบจิตตกมากๆเลย ส่วนคนที่โสดอยู่นะคะไพ่ออกมาว่าคุณมีโอกาสสูงที่จะเจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหัวใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่มาดีมีตังเป็นคนที่อายุน้อยกว่า มีหน้าที่การงานที่ดี และเป็นคนที่มีความคิดการวางแผนที่เฉียบคมเฉียบขาดอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือเข้ามาในช่วงชีวิตของคุณที่ต้องการการคิดและการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ได้เจอกับเขาพอดีทำให้เวลาเราปรึกษาอะไรหรือขอคำปรึกษากับเขาการพูดคุยกับเขานั้นมันค่อนข้างราบรื่นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ข้อคิดหลายๆอย่าง แล้วก็เขาอาจจะมาช่วยเราให้เรารู้สึกแบบเออต้องขอบคุณเขาจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ และสุดท้ายคุณกับเขาเนี่ยอาจจะได้มีความ spark กันนะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยคนคบอยู่นะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขานะมีโอกาสสูงที่อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เห็นไพ่สวยๆอย่างเงี้ยไม่ได้แปลว่าดีนะคะ แต่มันแปลว่าเขาเนี่ยมีความสุขที่ความสัมพันธ์มันยังเป็นแบบนี้ค่ะ มันยังเป็นแบบแบบเรียบๆไปแบบเรื่อยๆนะคะ เขาเองอ่ะก็ไม่ได้ห้ามที่คุณเนี่ยจะไปมีคนอื่น หรือไปมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ แต่เขาขออย่างเดียวค่ะ ขอแค่คุณเนี่ยอย่าทิ้งเขาแล้วก็ยังมีความสัมพันธ์แบบนี้กับเขาต่อไปแล้วก็บางคนนะคะ บางคนคนที่คุณคุยอยู่นั้นอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วด้วยนะคะ แต่คนที่คุณคุยอยู่ดีนะ คือมันออกแนวแบบเขาเป็นคนสายเปย์เป็นคนที่คอย take care ห่วงใยแล้วก็ดูแลคุณดี แต่มันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเราต้องการความชัดเจน เราต้องการให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างถูกต้องมากกว่านี้ หรือว่าควรจะมีอะไรการันตีความสัมพันธ์มากกว่านี้ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้คำตอบภายในสองเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่อยากรู้เรื่องของแฟนเก่านะคะ บอกเลยว่ามีโอกาสสูงที่คุณกับแฟนเก่าของคุณจะได้กลับมาเจอกันหรือคืนดีกัน และจะได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเรื่องบนเตียงแก่กันและกันนะคะ แต่ให้ระวังว่าสุดท้ายแล้วแฟนเก่าของคุณก็จะทำนิสัยเดิมๆคือเรื่องของการเจ้าชู้นะคะ ต่อให้กลับมามีอะไรกันมีเซ็กกัน แต่เขาก็จะจากคุณไปแล้วก็ทำเรื่องแบบนี้กับคนอื่นค่ะ เหมือนมาหยอกเล่นกับหัวใจคุณ และสุดท้ายก็หักหลังคุณอยู่ดีคำแนะนำคือเราไม่ควรที่จะเอาใจเราไปเล่นแม้ว่าเราจะรักเขาแต่มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องยอมให้เขาเนี่ยกลับมาทำอะไรกับคุณก็ได้ หรือมาทำอะไรกับคุณซ้ำๆก็ได้นะคะ ตัวของแฟนเก่าคุณเนี่ยก็จะไปไปมาๆนะคะมามาหายหายจะเรียกว่ากลับมาคบกันก็ไม่เต็มปาก ต่อให้กลับไปกินข้าวกัน กลับมาดูหนังกัน กลับมานอนด้วยกัน แต่มันก็เหมือนโดนบอกเลิกซ้ำๆอยู่ตลอดเวลาที่ชนิดว่าเวลาใครถามว่าคุณมีแฟนอยู่ไหมคุณก็จะกระอักกระอ่วนอยู่ในใจว่าจะตอบว่ามีแฟนก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเองก็บอกเลิกเรา ต่อให้กลับมามีอะไรกันเขาก็ไม่บอกว่าคบกับเราอะไรประมาณนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากให้เราเนี่ยมีสติให้มากขึ้นเพราะกองเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างแย่นะคะ คนที่เลือกกองนี้อ่ะแล้วก็ไพ่สามดาบก็ขึ้นชัดเจนเลยว่าการที่คุณจะเอาตัวของคุณลงไปเล่นกับแฟนเก่าคนคนนี้ไม่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นตัดได้ตัดนะคะ move ได้ move ค่ะ สำหรับวันนี้รายการพลิกโยดวงก็จบไปแล้วนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนกแก้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อให้นกแก้วนั้นได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้นกแก้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ